ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อยู่ท่งอยู่ท่า อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านะครับ พ้อกันมื้อนี้โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ บ้านหนองลุมพุก ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามพี่น้อง มื้อนี้ก็สวยแล้วนะครับ ใกล้สิเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเฮาไปหาอยู่หากิน สิพาไปหว่านแหครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด สิมีปลาให้เฮาบ่ ไปหว่านแหนะครับ อยู่สระปลาเฮาเลี้ยงไว้พี่น้อง ไปชมกันเลย เนี่ย โอเค นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮากะมาฮอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮากะสิลองเบิ่งพี่น้องว่าสิมีปลาบ่ ปลาเฮาปล่อยไว้นี่สิเป็นจั่งใด มาเบิ่งพร้อมกันเลยพี่น้อง มาเบิ่งพร้อมกัน เด้อ เบิ่งเด้อ เอ๊ะ ฮอยผู้ใดเนาะ อ้าว ไปเลย อ้าว หมานบ่พี่น้อง มื้อนี้สิหมานบ่ สระเลิกเด้ครับนี่ คือบ่ดึกบ่ดัก โอ้ มี มี พี่น้อง มี มี นี่ นี่ครับ ปลายี่สกพี่น้อง นี่มีแต่ปลายี่สกพี่น้อง นะ โอเค อ้าว ตอนนี้กำลังฮ้าวครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิมีหรือบ่มี เออ บัดนี้จังพี่น้องจัง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ๆ นี่ผลงานครับ มีอยู่ตัวล่ะ ปลาตะเพียน ปลายี่สกพี่น้อง
ยี่สก
นั่นยี่สก
นี่ก็ยี่สก
ยี่สกสองตัว นี่ปลายี่สกครับ กำลังงาม กำลังใหญ่ นี่ครับ นี่ผลงานปลาตะเพียน ใส่น้ำด้วย นี่ครับพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้นะครับ นี่ ปลาตะเพียน เห็นบ่ ปลาตะเพียนนะครับ เป็นปลานะครับ ที่เฮาเลี้ยงไว้ในสระ อยากกินยามใดก็ไปหว่านเอาพี่น้องนี่ บ่อึดบ่อยากนะครับ อันนี้ปลายี่สกนี่ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิลาบปลายี่สกกินกันนะครับ ได้หลายโตอยู่ เอาส่ำกินนี่ละพี่น้อง นี่ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่านะครับ อยู่ท่งอยู่ท่าฝนกะพุ้นครึมๆ มีเมฆอยู่ครับ เป็นตาตกอยู่ ปิ้งปลาอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง สุกแล้ว ใกล้สุกแล้ว พี้ ทางพี้ก็สุกแล้ว นี่ครับ เมนูปิ้งปลา นี่ครับพี่น้อง ลาบปลายี่สก นี่ ลาบปลายี่สก ง่ายๆ ครับ หากินง่ายๆ หัวกะต้มพี่น้อง ต้มเป็นน้ำซุปซดน้ำ นี่ปลายี่สกเฮาเลี้ยงไว้นะครับ พุ้นนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเฮาสิได้ซิมก่อนบัดนี้ <laughs> นะ บัดนี้ ครับ นี่พี่น้อง ลาบปลายี่สก <laughs> มา บัดนี้ ซิมให้เบิ่งพี่น้อง แซ่บบ่ ปลาธรรมชาติพี่น้อง สดๆ จากบ่อ แซ่บคัก โอเคเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม มากินลาบปลานำกันเด้อครับ สวัสดีครับ